วาฬ ETH ตายหมดหรือยัง ผมเห็นเขา เดี๋ยวเราเช็คไปพร้อมกันเลยนะ ยังไม่ได้ดูอัปเดตล่าสุด เดี๋ยวดูวาฬ ETH นิดนึงได้ไหม เออ ที่พี่เขาทักอะ เดี๋ยวนะ อ่ะ มันจะมีอยู่2อันเนาะ ยังอยู่นะพี่ เห็นปะ เขายังไม่แตกนะ ถ้าแตก position นี้ก็ต้องถูก liquidate ละ อ่ะ มาดูตัวนี้ เฮ้ย ทำไมมันศูนย์นะ อย่าบอกนะแตกแล้ว เอ้ย liquidate แล้ว liquidate แล้วพี่ เรียบร้อย ไม่เอาไม่อยู่ เรียบร้อย วาฬ liquidate แล้วพี่ ผมดูพร้อมกันเลยนะ โดน liquidate ไป 30,000 ETH เรียบร้อย พี่ ใครจะเอาอยู่อะ ราคาแบบนี้ไม่ทนแล้ว อันนี้ add ใหม่ แต่ยังไม่ได้ทำอะไร โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ เนี่ย โดน liquidate 32,000 แล้วก็อันนี้อีก 32,000 อันนี้อีก 17 แล้วอันนี้อีก 3,300 ผมว่าน่าจะเป็น position สักอย่างหนึ่งที่มันแบบแบ่งๆกันไปอ่ะ พอมันเกิดขึ้นอย่างนี้คืออะไรรู้ไหมพี่ ที่เราคุยกันพี่จำได้ปะ วาฬระดับนี้ถูก liquidate อ่ะ แปลว่าตลาดมันจะลงแรงมาก เพราะฉะนั้นราคา Ethereum มันจะรูดที่เราคุยกันว่า เฮ้ย ถ้าวาฬตอนประมาณ 1,800 อะไรแบบนี้เอาไม่อยู่มันจะรูดแรงเลยอ่ะ นี่ไง ลงทีเดียว 1,400 เรียบร้อย จากกำไรถ้าพี่จำได้ประมาณ 80 กว่า 90 เหลือ 42 แต่ตัวนี้ยังได้กำไรนะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งที่เราดู ตัวนี้ยังอยู่อ่ะพี่ แต่ขาดทุนเป็น100 ล้านแล้วนะ ตัวนี้ยังอยู่ 1,495 เฮ้ย เอาอยู่ได้ไงเนี่ย ทำไมตอนนี้ current price มัน 1,500 แล้วล่ะ เอาอยู่อ่ะ วันที่ 7 เขาก็เหมือนแบบคืนหนี้อ่ะ เขายอมตัดขาดทุนคืนหนี้อ่ะ เนี่ย ทั้ง withdraw ด้วยแล้วก็ payback ด้วยอ่ะ 10 ล้าน DAI 11 ล้าน DAI โอเค ตัวนี้ขาดทุนหนักเลย ประมาณนี้แหละพี่ ไม่น่าเชื่อเนอะว่าจะถูก liquidate ไปแล้ว ตัวนี้เรียบร้อย โอ้แต่ collateral ก็ยังเยอะอยู่นะเนี่ย 6,000 อันนี้เขา add มา2อันเนอะ ประมาณ 12,700 เนี่ยประมาณ 12,800 นี่ไง เขา add เพิ่ม โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ แม้แต่วาฬก็หนีตายไม่รอด โอเค ไหนลองดูราคาอีกดิ โอ้โหร่วงแบบไม่ปราณีเลยอะจากตรงนี้ใช่ไหม ปื๊ดทีเดียว ตอนนี้กลายเป็นว่า Ethereum ขาดทุนเท่าไหร่ละ 64.4% แล้วก็คือหลุดทั้ง Technical หลุดทั้งแนวรับตรงนี้ที่เราประมาณการแล้วกันว่าแบบตรงนี้น่าจะรับอยู่ ก็หลุดลงมาเพราะอะไรถึงเอาไม่อยู่เพราะมันเร็วเกินไป วาฬหลายที่ถูก liquidate พอมันถูก liquidate อย่างเงี้ยมันคือการเทขายออกมาไง ก็เรียบร้อย พี่ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงต่อเนอะแต่ปัจจุบันราคาก็ 1,447 ซึ่ง ก็ทางไอตัวพวก Vault พวกนี้บางทีมันเห็นที่พี่เห็น 1,500 เมื่อกี้มันอาจจะยังไม่ feed Oracle มันอาจจะยังไม่อัปเดตเพราะว่ามันเพิ่งลง ถ้ามองอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันเพิ่งลงมานานหรือยัง ปึ๊บขอแชร์เนี่ยมันเพิ่งลงมาแบบ ประมาณเนี่ย บ่ายโมง 20เนี่ยแล้วก็หลุดลงมาเนี่ย มันเพิ่งลงไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรออัปเดต Oracle ไม่แน่ใจว่าของ MakerDAO เนี่ย มัน delay ขนาดไหนอาจจะแบบ ไม่รู้นะอาจจะ ทีละชั่วโมงครึ่งหรือเปล่า2ชั่วโมงอันนี้ไม่รู้ หรือจังหวะค่อมพอดี ก็ต้องมาดูกันนะครับแต่ตอนนี้ราคา 1,440 เนี่ย ถ้ากลับไปดูราคาวาฬเนี่ย ตัวนี้ ถ้ากลับไปดูนะ ไม่รอดนะ 1,495 ไม่รอดนะเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้อัปเดต ถูกป่ะ current price ที่ feed เข้า vault เนี่ย พวกนี้มันต้องใช้ Oracle เนอะ น่าจะใช้ Chainlink แหละ 1,495 liquidate เนี่ยอันนี้ไม่ได้นะ ถ้าจะรอดเขาต้อง withdraw แล้ว payback อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวรอดูพี่ไม่แน่ใจว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่ นะครับ โอเค ให้ดูประมาณนี้ก่อนโอ้โหวันนี้ถือว่าเป็นวันตลาดแตกนะเดี๋ยวรอดูหุ้นได้เลยพี่ เดี๋ยวรอดูหุ้นได้เลยนะครับว่าเป็นยังไง นี่ไง วาฬ 202,000 Ethereum 340 ล้าน on MakerDAO repaid ไปก็คือจ่าย DAI ไปแล้วก็ถอดแล้วก็ฝากไปอีก 10,000 ตอนนี้ lower liquidate อยู่ที่ 1,100 ถ้าวาฬตัวนี้นะที่มีขนาด 202,000 ETH เนี่ย โดน liquidate เนี่ยพี่ 200,000 ETH ถูกเทเนี่ย ลงไป 1,000 แน่เลยพี่ <laughs> เนี่ย นะแต่ถ้า drop เท่านี้ที่ 200,000 เนี่ยจะถูก liquidate ใช่ใช่ โอ้โห เขาจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่มันตลาดน่ากลัวเนี่ยเขามีการ payback วันที่ 11 กุมภาใช่ไหม25 กุมภาก็มีการเติมค้ำมา 13,000 เติมอีก 10,000 30 มีนา แต่วันที่ 7 เนี่ย จ่ายคืนจ่ายคืนแล้วก็ค้ำอีก 10,000 โอ้โห เอาเรื่องว่ะพี่ตอนนี้คือวาฬหนีตายแบบ ยับยับเลยนะ อันนี้ล่ะ Ethereum drop ลงเกิน 1,500 ตัวนี้นะครับถูก liquidate ไป 50,000 อ่ะ 53,000 อ่ะน่าจะเป็นตัวที่เราดูหรือเปล่านะเอ๊ะไม่ใช่ด้วย vault คนละอันกัน ใช่ปะ ขอเช็คก่อน 26949เหรอ แป๊บนึงนะพี่ อ้าวตัวนี้ถูก liquidate แล้วเหรอเดี๋ยวนะ ไอตัวที่เราดูอ่ะ นี่ไง drop ไปเลยเกินแล้ว liquidate 53,000 ถ้าวาฬตัวนี้ไม่ increase collateral หรือ payback คืนเขาจะถูก liquidate ในอีก40นาทีนี่ไงไอตัวนี้ไงที่เราคุยกันอ่ะ พี่ตัวเนี้ยที่รอ Oracle Update Price อยู่เนี่ย เขาบอกว่า เนี่ยรอ liquidate อยู่เดี๋ยวดูนะอีก40นาทีคือเท่าไหร่ อันนี้มัน17ใช่ป่ะอีก40นาทีถ้าอัปเดตตอนนี้ก็คืออีกประมาณ23นาที อีก23นาทีเท่านั้นพี่ราคา ETH จะร่วงแรงอีกรอบนึงจาก 53,000 ที่ถูก liquidate เนี่ย อ๋อมันมีบอกอยู่ว่า next price อีก40นาที โอ้เดี๋ยวขอดูซิพี่ ลองเข้าไปดูหน่อย โอ้โหตอนนี้กำลังแบบ นั่นเลยนะพี่ผมก็เลยขึ้นมาไลฟ์เพื่อที่จะ บันทึก เหตุการณ์สำคัญณช่วงเวลานะ ขอแชร์ก่อน โอเคเดี๋ยวนะ นี่อีก21นาที วาฬจะยอมแพ้ไหม อีก21นาทีจะหาเงินมาค้ำได้หรือไม่ครับตัวนี้ อ้าว lost connection ทำไมอ่ะ กระตุกไหมพี่ พี่บอกผมหน่อยนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะ กลัวกระตุกอ่ะเมื่อกี้มัน lost connection ไป โอเคอ่ะกลับมาแล้วนะครับ เนี่ย vault เนี้ยถูก liquidate แล้ว Next price ของ Ethereum เนี่ยจะ liquidate on Maker Vault อันนี้ ถ้าไม่ได้ถูก add เพิ่มเติมหรือมาใช้หนี้คืน เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงที่ราคาจะร่วงลงแรงอีก ราวๆ 53,000 ETH นี่นะ ตรงนี้ ตรงนี้ พี่ว่าเขาจะหามาทันปะหรือว่าเขายอม อีก 20 นาที เนี่ย อีก 20 นาทีเท่านั้น ก็เดี๋ยวต้องรอดูเนอะ เดี๋ยวเราไลฟ์ไปแล้วเตือนกันด้วยนะพี่ อีก 20 นาทีก็ประมาณ อ๋อ มันอัปเดตตอนบ่าย 3ผมว่านะ มันอัปเดตทีละชั่วโมง ตอนแรกอะตอนบ่ายอะ ตอนบ่าย 1เอ้ย ตอนบ่าย 2เนี่ยมันอาจจะยังไม่โดนไง ตอนบ่าย 2อะ แล้วเนี่ย เดี๋ยวรอบ่าย 3อัปเดต Oracle อีกทีนึง เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวถึงบ่าย 3เรามารอดูกันว่าวาฬตัวนี้ จะโดน liquidate ไหม หรือเขาจะหาเงินมาเติมได้ หรือคืนหนี้หรือยังไง เดี๋ยวว่ากัน เรียบร้อยแล้วครับพี่บูรัน เรียบร้อยแล้วเปิดให้ดูแล้ว เดี๋ยวตัดให้แล้วกัน เรียบร้อย เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวบ่าย เอ้ย อ๋อ บ่าย 3ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรอดูบ่าย 3แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแชร์ก่อน แชร์ก่อน ลูกพี่ บ่าย 3ละ มันจะอัปเดตเลยไหมรอดูก่อน รอโหลด ไอ้เขาเติมว่ะพี่ liquidate price 1,400เขาเติมนี่ ใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ราคา Ethereum อยู่ที่เท่าไหร่ 1,458 แต่เขาเติมเป็น 1,418 มาดูกันว่าเขาเติม เฮ้ย อ๋อ payback ตกใจ ไอ้นี่หายเขา payback พี่ จ่ายคืนอีก 59,000 DAI อ๋อ นี่ไง คือที่เราดูคือวาฬอ่ะถูก liquidate บ่าย 3ใช่ไหม แต่เขาทำ2 action พี่ 2 อันนี้ ก็คือตอนบ่าย 2:49เนี่ย เขา payback คืน ETH แล้วก็คืนหนี้ 5.7 ล้าน ยอมขาดทุนนะ คืน แล้วก็มีคืนอีก 50,000 DAI อันนี้น่าจะเป็นเศษเหลือ โอเค ตอนนี้ก็ต่ออายุให้เขา สามารถลงมาได้อีกหน่อยหนึ่ง 1,400 โอเค ขาดทุน100กว่าล้านแล้วนะพี่ วาฬยังขาดทุน100กว่าล้านอะ และเราล่ะ จะเหลือเหรอ อ่ะ เดี๋ยวรอดูต่อนะครับว่า Ethereum เอาไงต่อ